ก็สำหรับการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้นะคะ เราก็ได้จบอันดับที่ 17 นะคะ ซึ่งดีกว่าที่ริโอ 1 อันดับก็คือที่ริโอดาวจบอันดับที่ 18 นะคะเราก็รู้สึกว่ายังดีที่เรา พัฒนาขึ้นมาค่ะ ถึงแม้สภาพอากาศอาจจะไม่เป็นใจ เพราะว่าช่วงที่ดาวแข่งก็มีพายุเข้าลมแรงค่ะ แล้วตัวดาวเองก็คือถนัดลมเบา เพราะว่าเป็น ตัวเล็กกว่าคนอื่นเขาอะค่ะ แต่ว่าดาวก็ได้ทำเต็มที่เกิน 100%แล้วค่ะ แต่ดาวก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะคะ ที่ได้มาแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้ค่ะ แล้วก็อีก 3 ปีข้างหน้านะคะ ดาวก็จะสู้ต่อไปค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมเชียร์ดาวในรายการต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็ทัพนักกีฬาไทยทุกๆคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สุดาพรศรีสอนดีนะคะ พรุ่งนี้จะขึ้นต่อยในรอบรองชนะเลิศแล้วนะคะ ก็ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยทุกคนเพื่อส่งแรงเชียร์แรงใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ